ขยับไปแสดงความยินดีกับหนุ่มสุดฮ็อตนะคะอย่างโฟร์ท ณัฐวรรธน์ค่ะที่ล่าสุดสอบติดคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะโดยจะเตรียมเปิดเทอมในเดือนสิงหาคมนี้แล้วเลยค่ะ ทำเอาเหล่าแฟนคลับและแม่ๆดีใจกันยกใหญ่นะคะเมื่อผลประกาศว่านักแสดงหนุ่มวัยรุ่นอย่างโฟร์ท ณัฐวรรธน์สอบติดคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะโดยโฟร์ทก็ยอมรับนะคะบอกว่าแอบผิดแผนนิดหน่อยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอยากเข้าคณะเศรษฐศาสตร์แต่เขาเบลอค่ะก็เลยยื่นไป2รอบทำให้ไม่สามารถสอบสัมภาษณ์ได้ซึ่งก็แอบหวั่นนะคะว่าจะได้คณะนิติศาสตร์ไหมเพราะว่ารอบ2ที่เปิดเนี่ยรับแค่10คนจนสุดท้ายมีการส่งอีเมลมาบอกว่าติดนะคะก็ทำเอาตกใจเหมือนกันไปฟังเสียงหนุ่มโฟร์ทกันหน่อยค่ะ
นิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่10คน รอบที่2รับ10คนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป เรียนพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็มาเข้า
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆ
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมากๆ